สวัสดีครับนักเรียนครับเดี๋ยววันนี้นะครับคุณครูจะมาพูดถึงเรื่องของโดเมนและเรนจ์ของฟังก์ชันนะครับถือเป็นการทบทวนกันละกันนะครับสำหรับโดเมนและเรนจ์ของฟังก์ชันนี้นะครับสัญลักษณ์ก็คือ df กับ rf นั่นเองนะครับโดเมนและเรนจ์ของฟังก์ชันนะครับสัญลักษณ์ก็คือ df นะครับแล้วก็ rf df ก็คือโดเมน rf ก็คือ range นั่นเองนะครับซึ่งก่อนที่เราจะหาโดเมนกับเรนจ์ของฟังก์ชันได้นั้นนะครับเราจะต้องหาโดเมนกับเรนจ์ของความสัมพันธ์ให้ได้ก่อนดังนั้นนะครับเราจะเน้นในลักษณะของโดเมนกับเรนจ์ของความสัมพันธ์มากกว่านะครับถ้าโดเมนกับเรนจ์ของความสัมพันธ์เราหาได้นะครับโดเมนกับเรนจ์ของฟังก์ชันเราก็จะหาได้นะครับซึ่งคอนเซปต์ง่ายๆนะครับ คอนเซปต์ที่ 1 ในการหาโดเมนกับเรนจ์ของความสัมพันธ์นั้นนะครับเราจะได้ว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์นะครับโดเมนเราจะทำยังไงโดเมนนั้นเราจะวิธีการคือว่าเราจะจัดรูปสมการ y เท่ากับและเราไปพิจารณาค่า x นะครับสำหรับเรนจ์เราก็จะจัดรูปสมการ x เท่ากับแล้วไปพิจารณาดูว่าค่า y เป็นอะไรได้บ้างที่ทำให้ x มีคำตอบนะครับสำหรับการพิจารณาค่า x กับค่า y นั้นนักเรียนครับสโคปในการพิจารณาก็คือว่าการพิจารณาค่า x เราจะต้องพิจารณาว่า x เป็นอะไรได้บ้างที่ทำให้ y มีคำตอบในทำนองเดียวกันครับถ้าเราพิจารณาค่า y ก็คือพิจารณาว่า y เป็นอะไรได้บ้างที่ทำให้ x มีคำตอบ นะครับ x มีอะไรได้บ้างที่ทำให้ y มีคำตอบนะครับ y มีอะไรได้บ้างที่ทำให้ x มีคำตอบนะครับซึ่งทำไมครูโตโร่ถึงบอกว่าถ้าเราสามารถหาค่าของโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ได้โดเมนและเรนจ์ของฟังก์ชันก็หาได้เพราะอะไรครับเพราะว่าสัญลักษณ์ของฟังก์ชันนั้น ก็คือ y มีค่าเท่ากับ fx เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับเช่นถ้าสมมติว่าครูกำหนดฟังก์ชัน fx มีค่าเท่ากับ 2x บวก 1ดังนั้นเราสามารถเปลี่ยน fx ตัวนี้ให้กลายเป็น y ได้เราก็จะได้ y เท่ากับ 2x บวก 1 เช่นกัน นะครับนี่คือลักษณะความสัมพันธ์ของฟังก์ชันและความสัมพันธ์มีการสอดคล้องกันแบบไหนนะครับเราสามารถเปลี่ยนรูปฟังก์ชันไปให้กลายเป็นความสัมพันธ์และความสัมพันธ์กลายเป็นฟังก์ชันได้ นะครับตอนนี้ครับเรามาทบทวนเรื่องการหาโดเมนและเรนจ์ ของความสัมพันธ์ที่อยู่ในลักษณะของคู่อันดับนะครับเช่น ความสัมพันธ์ R เท่ากับเซตของคู่อันดับ 1 2 3 4 5 6 นะครับนักเรียนครับโดเมน R คืออะไรเรนจ์ R คืออะไรนะครับครูเขียนไว้แล้วว่าโดเมน R คือคู่อันดับตัวหน้า นะครับ range R คือคู่อันดับตัวหลัง ดังนั้นเนี่ยคู่อันดับตัวหน้าคือตำแหน่ง x คู่อันดับตัวหลังคือตำแหน่ง y ซึ่งตำแหน่ง y เนี่ยก็คือ fx นั่นเองนะครับ ดังนั้นถ้าสมมุติว่าเขากำหนดให้ว่า r เท่ากับเซตของคู่อันดับ 1 2 3 4 5 6 ดังนั้นความหมายคือโดเมน R คือเซตของคู่อันดับตัวหน้า ซึ่งเซตของคู่อันดับตัวหน้าประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ เซตของคู่อันดับตัวหน้าประกอบไปด้วยเซตของ 1 3 5 ดังนั้นเราจึงได้ว่าเซตของ 1 3 5 จะเรียกว่าโดเมน R นะครับ ต่อไป range R range R คือเซตของคู่อันดับตัวหลังประกอบไปด้วยเซตของ 2 4 6 นั่นเองนะครับ นี่คือลักษณะของการหาโดเมนกับ range ของความสัมพันธ์ที่อยู่ในลักษณะของคู่อันดับนะครับ ต่อไปครับเราจะมาเรียนรู้การหาโดเมนกับ range ที่อยู่ในลักษณะอื่นๆบ้าง เช่นนะครับ การหาโดเมนกับ range ในรูปแบบที่ 1 คือ การหาโดเมนกับ range ในลักษณะของสมการเชิงเส้นแบบเส้นตรงนะครับ รูปร่างของสมการเชิงเส้นแบบเส้นตรงนั้น ก็จะมีสมการรูปทั่วไปก็คือ y มีค่าเท่ากับ ax บวก b y เท่ากับ ax บวก b ทุกอย่างนะครับในการสังเกตสมการเส้นตรง สมการเส้นตรงนั้นนักเรียนสังเกตให้ดีว่าดีกรีของ x กับดีกรีของ y จะเป็นเลขยกกำลังหนึ่งเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเราจึงได้ว่า x กับ y ตรงนี้มีเลขยกกำลังเป็น1เนาะ เราจึงเรียกว่ามันเป็นสมการเส้นตรงนะครับ สมการเส้นตรงนี้หลักการในการหาโดเมนกับ range นั้นคอนเซปต์ง่ายๆก็คือว่าการหาโดเมนเราจะจัดรูป y เท่ากับแล้วพิจารณาค่า x range เราจะจัดรูป x เท่ากับและพิจารณาค่า y การพิจารณาค่า x ก็คือพิจารณาว่า x เป็นอะไรได้บ้างที่ทำให้ y มีคำตอบ การพิจารณาค่า y ก็คือการดูว่า y เนี่ยเป็นอะไรได้บ้างที่ทำให้ x มีคำตอบ ในการพิจารณาค่า x กับค่า y นั้นเราจะดูภายใต้จำนวนจริงเป็นหลักนะครับ เช่นตัวอย่างที่ 1 จงหาโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ y เท่ากับ 3x บวก 1 จงหาโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ y เท่ากับ 3x บวก 1 ดังนั้นหลักการ การหาโดเมนนั้นเราจะจัดรูป y เท่ากับแล้วดูค่า x เราจะจัดรูป y เท่ากับแล้วดูค่า x ดูว่าค่า x เป็นอะไรได้บ้างที่ทำให้ y มีคำตอบ ดังนั้นจากสมการ y เท่ากับ 3x บวก 1 เห็นไหมครับ y เท่ากับ 3x บวก 1 นักเรียนจะสังเกตได้ว่า y เท่ากับเรียบร้อยแล้ว หมายความว่าเราสามารถดูได้เลยว่าค่า x เป็นอะไรได้บ้าง ดังนั้นหลักการในการพิจารณาค่า x นั้น นักเรียนลองดูว่า x ของเราเมื่อแทนค่าบวกนะครับ จะทำให้ y มีคำตอบไหม สังเกตเห็นว่าถ้าครูเนี่ยแทนค่า x นะครับ ด้วยตัวเลขบวกอย่างเช่น ครูแทนเลข 1 เข้าไปก็แล้วกัน เราจะได้เป็น 3 คูณ 1 บวก 1 ก็มีค่าเป็น 4 เห็นไหมครับ สังเกตได้ว่า y มีคำตอบนะครับ จะได้ว่า y มีคำตอบ ดังนั้นความหมายคือ x สามารถเป็นค่าบวกได้ ในระบบจำนวนจริง ต่อไปครับ คุณครูก็จะแทนค่าลบเข้าไปนะครับ เช่น 3 คูณลบ 1 บวก 1 ก็มีค่าเท่ากับลบ 2 สังเกตเห็นว่าเมื่อเราแทนค่า x ด้วยลบ y ก็มีคำตอบอยู่ดี และตัวสุดท้ายครับ สมมติว่าถ้าครูแทน x ด้วย 0 เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่า y ก็มีคำตอบอยู่ดี ดังนั้นเมื่อเราแทนค่า x เป็นบวกลบ 0 เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วทำให้ y มีคำตอบ ความหมายคือว่า โดเมนของเราหรือว่าค่า x ของเราจะแปรผันตามจำนวนจริง นะครับ ความหมายคือถ้าสมมุติว่า x ของเราเป็นได้ทั้งค่าบวก เป็นได้ทั้งค่าลบ และเป็นได้ทั้งศูนย์ ความหมายคือ x เป็นทุกค่าในจำนวนจริง ซึ่งถ้า x เป็นทุกค่าในจำนวนจริงนั้น x ก็คือค่าของโดเมน เราจึงสามารถสรุปได้ว่าโดเมนเป็นทุกค่าในจำนวนจริง นะครับ หลังจากนั้น เราก็จะมาหา range เนี่ยหลักการในการหา range ก็คือเราต้องจัดรูป x เท่ากับแล้วดูค่า y นะครับ เราต้องจัดรูป x เท่ากับแล้วดูค่า y เช่น จาก y เท่ากับ 3x บวก1นะครับ จากโจทย์นะ y เท่ากับ 3x บวก1สังเกตเห็นอะไรครับ สมการนี้ยังไม่ได้เป็นสมการที่อยู่ในรูป x เท่ากับ ดังนั้นเราจะต้องดำเนินการจัดรูปนะครับ ซึ่งการจัดรูปเราก็จะจัดได้เป็น y ลบ1เท่า y ลบ1ส่วน3จะมีค่าเท่ากับ x เดียว เห็นไหมครับ ครูขออนุญาตจัดรวดเดียวเลยนะครับ หลักการก็คือว่าจากบวก1ย้ายไปอีกฝั่งกลายเป็นลบ1จาก3กำลังคูณกับ x เราย้าย3มาอีกฝั่งก็กลายเป็นหารนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า x จะมีค่าเท่ากับ y ลบ1ส่วน3สังเกตเห็นว่ารูปสมการของเราเป็น x เท่ากับเรียบร้อยแล้ว ถ้าเป็น x เท่ากับเราก็จะดูว่าค่า y เนี่ยเป็นอะไรได้บ้างที่ทำให้ x มีคำตอบ ดังนั้นเราก็จะมาลองดูครับ y ของเราเป็นอะไรได้บ้างครับ y ของเราเป็นค่าบวกนะครับ เป็นค่าบวกปุ๊บทำให้ x มีคำตอบ นะครับ ถ้า y เป็นค่าบวกปุ๊บทำให้ x มีคำตอบ หมายความว่า y ของเราเป็นบวกได้ นะครับ สามารถแทนค่าบวกได้ ต่อไปเราลองแทนค่าลบเข้าไป ลองแทนค่าจำนวนจริงที่เป็นค่าลบนะครับ เราก็จะได้ว่าเมื่อเราแทนจำนวนจริงที่เป็นค่าลบ ก็จะทำให้ y มีคำตอบเหมือนเดิม ขอโทษครับ ก็ทำให้ x มีคำตอบ นะครับต่อไปครับถ้าสมมติว่าครูแทน y เป็น 0 เห็นไหมครับก็จะทำให้ x มีคำตอบอยู่ดี นะครับดังนั้นสังเกตให้ดีครับถ้าสมมุติว่า y ของเราเนี่ยสามารถแทนค่าด้วยบวกลบ0และมีคำตอบหมดเลยแบบนี้เราจึงได้ว่า y ของเราเนี่ยสามารถแทนได้ทุกค่าในระบบจำนวนจริงเราจึงตอบว่า range ของเราก็จะแปรผันตาม y ก็คือ range ก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนจริงเช่นกัน ดังนั้นจากความสัมพันธ์นี้เราก็จะได้ว่าโดเมน R จะมีค่าเท่ากับจำนวนจริงและ range R นะครับก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนจริงเช่นกัน นะครับนี่เป็นลักษณะที่1เป็นรูปแบบที่1นะครับในการหาโดเมนกับเรนจ์ในรูปแบบของสมการเชิงเส้นในลักษณะเส้นตรง นะครับต่อไปครับเราจะไปดูในรูปแบบที่2รูปแบบที่2เนี่ยคือรูปแบบของสมการเชิงเส้นในลักษณะเศษส่วนนะครับสมการเชิงเส้นในลักษณะเศษส่วนจะอยู่ในรูปแบบของ y เท่ากับ ax บวก b ส่วนด้วย cx บวก d นะครับหมายความว่าสังเกตเห็น x ของเราเนี่ยจะมีทั้งส่วนและจะมีทั้งเศษด้วยนะครับนี่คือในลักษณะของเชิงเส้นเศษส่วนนั่นเองดังนั้นครับทุกอย่างนะครับที่มีสถานะเป็นส่วนหรือว่ามีสถานะเป็นเศษส่วนนั้นเราก็จะได้ว่าส่วนเนี่ยจะไม่มีโอกาสเป็นศูนย์ดังนั้นจำไว้เลยนะครับถ้าสมมติว่าตัวที่เราจะพิจารณานั้นอยู่ในลักษณะของส่วนเราต้องมีการพิจารณาเพิ่มเติมว่าส่วนห้ามเท่ากับ0นะครับเช่นตัวอย่างที่1ครับจงหาโดเมนและเรนจ์ของความสัมพันธ์ y เท่ากับ 2x บวก3ส่วนด้วย 3x ลบ5นะครับ ตัวอย่างนะครับจงหาโดเมนและเรนจ์ของ y เท่ากับ 2x บวก3ส่วนด้วย 3x ลบ5ดังนั้นครับขั้นตอนที่1ในลักษณะของการหาโดเมนกับเรนจ์นั้นเราก็ต้องมีการทบทวนกันก่อนว่าโดเมนคือ เราต้องจัดรูป y เท่ากับแล้วดูค่า x เรนจ์จะต้องจัดรูป x เท่ากับแล้วดูค่า y นะครับจากสมการเราจะได้ว่า จากสมการเขากำหนดให้ y มีค่าเท่ากับ 2x บวก3ส่วนด้วย 3x ลบ5ใช่ไหมครับหลักการเนี่ยสังเกตเห็นอะไรครับเราจะเห็นได้ว่า ตัวแปร x ของเราเนี่ยจะมีทั้ง จะอยู่ทั้งเศษและจะอยู่ทั้งส่วนถูกต้องไหมครับดังนั้นครับ จากสมการ y เท่ากับเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับมันก็ตรงรูปที่เราจะพิจารณา หมายความว่าถ้า y เท่ากับแล้วเราสามารถดูค่า x ได้เลย ดังนั้นเราจะแยกพิจารณานะครับสังเกตให้ดีครับถ้าครูโตโร่จะพิจารณาค่า x ที่เป็นลักษณะของเศษ นะครับครูก็ปิดส่วนทิ้งไป นะครับเมื่อครูปิดส่วนทิ้งไปปุ๊บครูก็จะดูว่าเอ๊ะเศษตัวนี้ครับ x ของเราเป็นอะไรได้บ้างนะครับนักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมลูกถ้าครูโตโร่น่ะปิดส่วนทิ้งไปเห็นไหมครับ ดังนั้นสิ่งที่เราจะมองเห็นนะครับเราก็จะมองเห็นว่าเอ๊ะ ค่าที่เราจะพิจารณาก็คือ y มีค่าเท่ากับ 2x บวก3เฉยๆใช่ไหมครับ ดังนั้นมันก็เข้า concept ของลักษณะเชิงเส้นธรรมดา ถูกต้องไหมลูก ตามรูปแบบที่ 1 เราก็จะได้ว่า y เท่ากับ 2x บวก3เนี่ย y เท่ากับดูค่า x x ของเรานะครับเป็น x เชิงเส้นธรรมดา แทนค่าบวกก็มีคำตอบ แทนค่าลบก็มีคำตอบ แทนค่า0ก็มีคำตอบ นะครับ สังเกตให้ดีนะ แทนบวกก็มีคำตอบ แทนลบก็มีคำตอบ แทน0ก็มีคำตอบ ดังนั้นเราจึงได้ว่า x ของตัวเศษข้างบนก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนจริงครับ ต่อไปครับ ถ้าครูต้องการพิจารณาส่วนนะครับ เราก็พิจารณาทำนองเดียวกันก็คือว่าเราก็จะปิด เศษ นะครับ เราก็จะปิดเศษแล้วพิจารณาเฉพาะส่วนอย่างเดียว เราก็จะสามารถพิจารณาเฉพาะส่วนก็คือ เราก็จะมองเห็นว่า y มีค่าเท่ากับ 3x ลบ5ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยสังเกตให้ดีครับ y เท่ากับ 3x ลบ5เป็นลักษณะของเชิงเส้นธรรมดา เราก็จะได้ว่าเมื่อแทนค่าบวกเราก็มีคำตอบ แทนค่าลบเราก็มีคำตอบ แทนค่า0เราก็มีคำตอบสรุปแล้วข้างล่างนะครับ ส่วนข้างล่างเราก็สามารถแทนได้ทุกค่าในจำนวนจริงเหมือนกัน นะครับ แต่พอดีว่าเราสังเกตให้ดีครับ แต่ นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่า 3x ลบ5ของเราเนี่ยมันเป็นลักษณะของอะไรครับ มันอยู่ในสถานะของส่วน หมายความว่าทุกอย่างที่เป็นส่วนเนี่ยจะไม่สามารถเป็นศูนย์ได้ ดังนั้นเราต้องมีการพิจารณาเพิ่มเติมว่า x ที่เป็นจำนวนจริงเนี่ย จะยกเว้นค่าไหน นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า x ของเราจะต้องมีค่าไม่เท่ากับ5ส่วน3นั่นเอง นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า x ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับจำนวนจริงทุกตัว เพราะว่าแปรผันตามตัวเศษและตัวส่วนนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นไม่ได้1ตัวก็คือไม่สามารถเป็น5ส่วน3ได้ ถ้าสมมุติว่ามันเป็น5ส่วน3นะครับ เราลองเอา5ส่วน3เข้ามาใส่ในสมการจะเห็นว่าส่วนมันเป็น0ก็จะทำให้ y เนี่ยไม่สามารถหาค่าได้นั่นเอง ดังนั้นโดเมนของเราก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนจริงครับ และลบเซตของ5ส่วน3เข้าไป นะครับ นี่คือลักษณะของโดเมนครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวเราจะมาดูค่า range นะครับ range เราก็จำ concept แค่ว่าเราต้องจัดรูป x เท่ากับแล้วดูค่า y แต่สมการของเราเบื้องต้นนี้นะครับ ก็คือ y เท่ากับ 2x บวก3ส่วนด้วย 3x ลบ5นักเรียนสังเกตเห็นอะไรครับ สังเกตเห็นว่า เอ๊ะ มันไม่ใช่สมการ x เท่ากับ หมายความว่าเราต้องจัดรูปนะครับ แต่เราลองมาพิจารณาดูครับว่าตอนนี้ x ของเรามี2ค่าก็คือ x เป็นตัวเศษและ x เป็นตัวส่วน นะครับ x เป็นตัวเศษและ x เป็นตัวส่วน ดังนั้นหลักการในการพิจารณานะครับ การจะทำให้เป็น x เท่ากับหมายความว่า x ต้องเหลือตัวเดียว คุณครูก็จะดำเนินการนำส่วนขึ้นไปคูณข้างบน เราก็จะได้เป็น y คูณกับ 3x ลบ5ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ 2x บวก3ตามปกติ แล้วเราก็ทำการนำ y เนี่ยคูณกระจายเข้าไปนะครับ แจกแจงเข้าไปก็จะได้เป็น 3xy ลบ 5y เท่ากับ 2x บวก3ถูกต้องไหมครับ หลังจากนั้นลูกก็ดำเนินการครับ จัดรูปให้เรียบร้อย เราต้องการให้ x เหลือแค่ตัวเดียว หมายความว่าเราต้องเอา x ไปไว้ที่เดียวกันนะครับดังนั้นเอา x ไปไว้อีกฝั่งหนึ่งก็จะได้เป็น 3xy ลบ 2x นะครับ แล้วก็ย้าย 5y ไปอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับอะไรลูก ก็จะมีค่าเท่ากับ 5y บวก3เห็นไหมครับ 2x ย้ายมาอีกฝั่งกลายเป็นลบ 2x ลบ 5y ย้ายไปอีกฝั่งก็กลายเป็น 5y หลังจากนั้นสังเกตเห็นอะไรครับ เราต้องการเพียง x แค่ตัวเดียวนะครับ แต่ x เรามี 2 ตัวใช่ไหมครับ เราก็ดำเนินการดึง x ออกมา เราก็จะได้ x คูณกับ 3y ลบ2มีค่าเท่ากับ 5y บวก3นะครับ x คูณกับ 3y ลบ2มีค่าเท่ากับ 5y บวก3ดังนั้น x เดียวของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 5y บวก3ส่วนด้วย 3y ลบ2เห็นไหมครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าโอเคละ เราสามารถจัดรูปได้แล้วก็คือ รูปร่างหน้าตาของเขาก็คืออะไรลูก x เท่ากับ 5y บวก3ส่วนด้วย 3y ลบ2ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็เริ่มพิจารณานะครับ เราก็เริ่มพิจารณาเนาะ ก็พิจารณาเลยครับ พิจารณา x เท่ากับ 5y บวก3ส่วนด้วย 3y ลบ2เห็นไหมครับ เห็นไหมเราสามารถจัดรูปสมการได้เป็น x เท่ากับเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะดูค่า y ครับ ว่า y ของเราเนี่ยตัวบนจะเป็นอะไรได้บ้าง ตัวเศษจะเป็นอะไรได้บ้าง และตัวส่วนจะเป็นอะไรได้บ้างทำให้ y มีคำตอบ ดังนั้นหลักการในการพิจารณาเราก็พิจารณาคล้ายๆกับโดเมนครับ ที่เราจะพิจารณาแบบแยกบนแยกล่างใช่ไหมครับ เราก็จะได้ว่าดังนั้นเนี่ย y ตัวบนนะครับ เราก็จะได้จำนวนจริงเหมือนเดิม และ y ตัวล่างเราก็จะได้จำนวนจริงเหมือนเดิมนะครับ แต่เนื่องด้วยอะไรครับ แต่เนื่องด้วย y ตัวล่างเนี้ยเป็นลักษณะของส่วนถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราจะต้องมีการพิจารณาว่า เอ๊ะ ส่วนของเราเนี่ยจะต้องมีค่าไม่เท่ากับ0นะ ถ้าเท่ากับ0หมายความว่ายังไงครับ มันจะทำให้ไม่สามารถหาคำตอบได้ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะพิจารณา 3y ลบ2ไม่เท่ากับ0นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า y ของเราจะต้องมีค่าไม่เท่ากับ2ส่วน3นั่นเองนะครับ เราจะได้ว่า y ของเราจะมีค่าไม่เท่ากับ2ส่วน3นั่นเอง ดังนั้นสังเกตให้ดีครับ เราก็จะได้ว่าอะไรลูก เราก็จะได้ว่า range ของเราเนี่ยนะครับ เป็นได้ทุกตัวในจำนวนจริงครับ เห็นไหมจาก x เท่ากับนะครับ 5y บวก3เห็นไหมครับ ข้างบนเป็นจำนวนจริงได้ 3y ลบ2ข้างล่างก็เป็นจำนวนจริงได้ หมายความว่าโอเค range ของเราเนี่ยเป็นจำนวนจริงแน่นอน แต่ เห็นไหมครับ เห็นแต่ตรงนี้นะ แต่ว่ายกเว้นสักหนึ่งตัวครับ ที่จะทำให้ y มีค่าเป็น0ก็คือ เราก็จะไม่เอาเซตของ2ส่วน3นะครับ ดังนั้น เราก็จะสามารถหาค่าโดเมนกับ range ได้นะครับ ซึ่งสามารถสรุปได้ว่าเราจะได้ว่าโดเมนก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนจริงครับ แต่เราไม่เอาเซตของ5ส่วน3ก็ลบเซตของ5ส่วน3ไป ต่อไป range ก็เหมือนกันก็จะได้จำนวนจริงเหมือนเดิม แต่เราไม่เอาเซตของ2ส่วน3ก็คือ เราก็ต้องลบเซตของ2ส่วน3ออกไป เห็นไหมครับ นี่คือลักษณะของการหาโดเมนกับ range ที่เป็นลักษณะของเชิงเส้นเศษส่วนนะครับครูมีความคาดหวังว่านักเรียนจะนำไปทบทวนนะครับ และจะนำไปประยุกต์กับรูปแบบอื่น ๆ ที่ครูย้ำว่าสมการเชิงเส้นเศษส่วนนั้น ทุกอย่างที่เป็นส่วนจะไม่มีโอกาสเป็นศูนย์ได้ ดังนั้นเราจึงได้ว่าส่วนห้ามเป็นศูนย์นั่นเอง นะครับ ส่วนห้ามเป็นศูนย์นั่นเอง เห็นไหมครับ ดังนั้นรูปแบบที่ 1 รูปแบบที่2เนี่ยโดเมนกับ range เราหาตามปกติก็คือว่าโดเมนจัดรูป y เท่ากับแล้วพิจารณาค่า x ต่อไป range จัดรูป x เท่ากับและพิจารณาค่า y นะครับ ดังนั้น 2 รูปแบบเนี่ยจะมีลักษณะการทำที่คล้ายคลึงกันประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะมอบหมายให้กับพวกเรานะครับ ลองฝึกครับ ถ้าเราอยากเก่งนะครับ เราลองฝึกดูว่า เอ๊ะ ไอ้สี่ข้อตัวนี้ครับ มันจะมีวิธีการดำเนินการหาโดเมนกับ range ของความสัมพันธ์นี้อย่างไร นะครับ ขอให้นักเรียนลองฝึกทำนะครับ แล้วก็ลอง ถ้าทำเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถถ่ายภาพนะครับ ลงที่ใต้โพสต์ได้เลยนะครับคุณครูจะได้ตรวจสอบว่านักเรียนมีความเข้าใจไม่เข้าใจยังไงนะครับ ดังนั้นขอให้นักเรียนพัฒนาตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าการเรียนในครั้งนี้เนี่ยครูอยากจะพัฒนาพวกเราให้เต็มศักยภาพ ไม่งั้นเนี่ยคุณครูไม่มาลงทุนที่จะมานั่งอัดคลิปวิดีโอมานั่งเขียนมานั่งสอนให้กับพวกเราใหม่แบบนี้ ดังนั้นเรามีเป้าหมายที่เหมือนกันคือความสำเร็จ ครูขอให้นักเรียนเพิ่มเติมนะครับ มีความขยันมากขึ้น ทบทวนให้มากขึ้น ถ้าอยากจะได้โจทย์เพิ่มมากขึ้นก็บอกครูนะครับ ข้อไหนที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคลียร์ก็สอบถามได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจอกันในรูปแบบที่ 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปหน้านะครับ แต่อย่าลืมนะครับ ลองทำเสร็จแล้วถ่ายรูปมาให้ครูดูใต้โพสต์ได้เลยนะครับ ครูอยากจะรู้ว่าพวกเรามีพัฒนาการเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แค่นี้ครับ